อาการท้องผูกนะคะเป็นโรคใกล้ตัวแล้วก็มักจะถูกพูดถึงอยู่บ่อยครั้งนะคะแน่นอนค่ะว่าสาเหตุส่วนใหญ่นะคะก็เกิดจากความไม่มีวินัยของผู้ป่วยเองนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรับประทานพฤติกรรมที่ชอบอั้นในการขับถ่ายนะคะรวมถึงการนั่งอ่านหนังสือแล้วก็ดูโทรศัพท์เป็นเวลานานเกินไปในการขับถ่ายเหมือนกันนะคะอันนี้อาจจะส่งผลให้เกิดเป็นโรคท้องผูกเรื้อรังได้ค่ะวันนี้นะคะมาฟังกันค่ะว่าโรคนี้จะเป็นยังไงและมีวิธีการรักษายังไงวันนี้มีทางออกมาให้คุณผู้ชมแล้วนะคะไปเจอกับคุณหมอกันเลยที่โรงพยาบาลเวชธานีค่ะ ช่วง108สุขภาพ 37 องศา และตอนนี้นะคะวุ้นก็อยู่กับนายแพทย์สุประเสริฐจุฑากอเกียรติค่ะอายุรแพทย์ระบบทางเดินอาหารและตับโรงพยาบาลเวชธานีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณวุ้น
ค่ะคุณหมอคะก่อนอื่นนะคะต้องถามถึงแนวโน้มของผู้ป่วยโรคท้องผูกเรื้อรังตอนนี้มีเป็นยังไงบ้างคะ
ครับก็ตอนนี้นะครับในสังคมที่ค่อนข้างเร่งรีบนะครับอย่างทุกวันนี้ก็จะพบว่าโดยเฉพาะยิ่งในวัยทำงานแล้วก็ในผู้หญิงที่มักจะมีปัญหาว่าเวลาออกนอกบ้าน
อืม อื
หาห้องน้ำเข้าลำบากนะครับก็มักจะมีปัญหาเรื่องท้องผูกเรื้อรังได้บ่อยขึ้นครับ
ม ภาวะท้องผูกเรื้อรังจริงๆแล้วมีสาเหตุเกิดมาจากอะไรคะ
ครับก็สำหรับภาวะท้องผูกนะครับก็คือการที่เราถ่ายอุจจาระน้อยกว่า3ครั้งต่อสัปดาห์นะครับส่วนคำว่าเรื้อรังก็หมายความว่าถ้าเป็นท้องผูกแล้วก็หาสาเหตุแล้วก็หาสาเหตุไม่พบต้องมีการใช้ยาระบายอยู่เรื่อยๆนะครับเพราะว่าถ้าเป็นท้องผูกที่เป็นแค่ช่วงครั้งชั่วคราวเช่นบางครั้งเราเดินทางต่างประเทศมีการแบบผิดสถานที่เราก็มีปัญหาเรื่องท้องผูกถ้าอย่างเงี้ยไม่ถือว่าท้องผูกเรื้อรังนะทีนี้กลุ่มสาเหตุของปัญหาเรื่องท้องผูกเรื้อรังนะครับเราก็แบ่งกลุ่มใหญ่ๆออกมาเป็น3กลุ่มใหญ่ๆ
อืม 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 ค่ะ
นะครับอันที่1ก็คือมีเรื่องของโรคทางกายหรือยาที่ทำให้การทำงานของลำไส้ช้าลงกลุ่มที่2ก็คือกลุ่มที่เราเรียกว่าโรคลำไส้แปรปรวนนะครับแต่ในกลุ่มที่เป็นลำไส้แปรปรวนเนี่ยนอกจากปัญหาเรื่องท้องผูกเราจะมาพบว่าคนไข้มีปัญหาเรื่องปวดท้องหรือท้องอืดร่วมด้วยส่วนกลุ่มที่3ก็คือจะเป็นกลุ่มที่มีปัญหาเรื่องการเบ่งซึ่งอันนี้ก็คือจะพบในคนไข้กลุ่มอายุน้อยมีการชอบอั้นอุจจาระนะครับหรืออุจจาระไม่เป็นเวลา
อืม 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 อ๋อและอาการท้องผูกเรื้อรังนะคะสามารถทำให้เกิดโรคข้างเคียงอะไรได้บ้างคะ
นะครับ ส่วนใหญ่ปัญหาเรื่องท้องผูกเรื้อรังนะครับมันก็ไม่ได้มีอะไรที่รุนแรงถึงชีวิตนะครับเพียงแต่ว่ามันทำให้รบกวนเรื่องของคุณภาพชีวิตของเรานะครับก็บางคนก็มีปัญหาเรื่องท้องอืดนะครับบางคนท้องผูกบ่อยๆก็ลิซซี่ก็ตามมาก็จะมีริดสีดวงถ่ายอุจจาระมีเลือดปนนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ การตรวจวินิจฉัยของคุณหมอล่ะคะมีวิธีการตรวจยังไงคะ
ครับก็เริ่มตั้งแต่ก็อาจจะต้องมีถามประวัติเรื่องของการใช้ยาประวัติโรคประจำตัวของผู้ป่วยนะครับมีการตรวจเลือด
อืม
ที่จำเป็นในการหาสาเหตุของท้องผูกเรื้อรังนะครับ
และสำหรับการรักษาของคุณหมอล่ะคะมีกี่วิธียังไงบ้างคะ
ครับก็ปกติการรักษาขึ้นอยู่กับสาเหตุนะครับเช่นถ้ามีปัญหาเรื่องของการใช้ยาหรือโรคทางกายแล้วก็รักษาที่ต้นเหตุนะครับถ้าเป็นปัญหาเรื่องของลำไส้ทำงานช้าที่ไม่ทราบสาเหตุหรือมีปัญหาเรื่องลำไส้แปรปรวนที่เป็นกลุ่มท้องผูกนะครับก็อาจจะมียาที่ไปปรับการทำงานของลำไส้ให้ลำไส้ทำงานดีขึ้น
อื
ส่วนในกลุ่มที่มีการเบ่ง ขับถ่ายผิดวิธีคือหูรูด ของทวารหนักไม่มีการเปิดนะครับเราก็สามารถที่จะมาฝึกที่เรียกว่า biofeedback นะครับซึ่งการฝึกอันนี้ก็คือ
อืม
ไม่ใช่การผ่าตัดไม่ต้องมีการใช้ยานะครับเพียงแต่ว่าคนไข้ต้องมีการมาฝึก ด้วยเครื่องที่เรียกว่า manometry นะครับแล้วก็จะทำให้คนไข้รู้ว่าเอ้ยในขณะที่เวลาเราเบ่งอุจจาระเนี่ยเราต้องเบ่งยังไงให้หูรูดทวารหนักเปิดนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นการแก้ที่ต้นเหตุนะครับแล้วทำให้คนไข้ไม่ต้องมีการใช้เรื่องของยาระบายหรือว่าใช้ยาสวนอุจจาระนะครับ
อืม อืมค่ะอยากให้คุณหมอนะคะแนะนำการฝึกขับถ่ายแล้วก็ป้องกันไม่ให้เกิดอาการท้องผูกด้วยค่ะ
ครับก็โดยปกติหลักการง่ายๆในการ ปฏิบัติตัวเพื่อป้องกันปัญหาเรื่องท้องผูกเรื้อรังก็คือหลัก3อนะครับก็คืออันที่1เรื่องของอาหารนะครับแล้วก็ควรทานอาหารที่มีเรื่องของใยอาหารแล้วก็ดื่มน้ำให้เพียงพออย่างน้อยวันละ2ลิตร
อืม
อที่2ก็คืออุปนิสัยพยายามขับถ่ายให้เป็นเวลาและอสุดท้ายก็คือควรออกกำลังกายอย่างน้อยสัปดาห์ละ 3-4 วันนะครับเนาะยิ่งเยอะยิ่งดี
ค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะได้ฟังข้อมูลดีๆจากคุณหมอแล้วนะคะก็อย่าลืมนำไปปฏิบัติตามนะคะสำหรับ3ออย่างที่คุณหมอบอกนะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะนายแพทย์สุขประเสริฐจุฑากอเกียรติค่ะอายุรแพทย์ระบบทางเดินอาหารและตับโรงพยาบาล Vejthani ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยโรงพยาบาล Vejthani Victory for Life ให้คำปรึกษาโดยแพทย์เฉพาะทางมาตรฐาน JCI